ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ จันทร์ที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ วันนี้วันอะไรเอ่ย ท่าดา วันที่จะแบบว่ามีโชคมีลาภของคุณผู้ฟังทุกคนใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ นางฟ้ามาแล้ว เกเรไปเมื่อวานหนึ่งวันค่ะ เมื่อวานแบบว่านอนจุ้มปุ๊กทั้งวันเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่อยากจะตื่นทำอะไรเลยวันนี้นะคะ มี topic ดีๆ ละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังฟังกัน เรามาดูซิเกี่ยวกับความรัก มันเกี่ยวกับความรัก เคยฟังหรือเปล่าเพลงของคุณโตซิลิฟู มันเกี่ยวกับความรัก นั่นแหละค่ะ มาค่ะ ในชื่อ topic ที่แบบว่าฮิตตลอดกาล ณ จุดนี้ ณ จุดนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณยังไง แล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอพลังงานไพ่ วันนี้จะใช้สำรับนี้นะคะ วันนี้จะนั่งค่อนข้างแบบว่ายากมากเลยอะ แต่ขอลองดูนะคะ ถ้ารอดก็คือรอด ถ้าไม่รอดก็อาจจะแบบว่าไม่ได้พูดนานเด้อ เมื่อย เมื่อยก้นเด้อ เมื่อยก้นเด้อ <laughs> นั่งกับพื้นนะเธอ โอเค ขอพลังงาน ห้า ใบแรกนะคะ ณ จุดนี้ เพลานี้ ตอนนี้เลย บัดนาวเลยเนี่ย กี่โมงก็ไม่รู้เนี่ย เขามองคุณแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ เรามาอ่านใจเขาผ่านไพ่แล้วก็เซนส์และจิตวิญญาณของนางฟ้าที่สื่อสารให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ มาค่ะ เขามองคุณยังไง พลังงาน ห้า ใบแรกนะคะ โอ้โห เขามองคุณรวยอะ อะไรจะสวยรวยเป๊ะขนาดนี้ สวยรวยเป๊ะขนาดนี้ โอ้โห สวยรวยเลยค่ะ อือหือ น่าซัน ตอนนี้เขามองคุณยังไงเหรอ ชื่นใจเป็นที่สุด ชื่นอุราเป็นที่สุดที่ได้ดิวความสัมพันธ์กับว่าที่เศรษฐีนีหรือเปล่าไม่รู้ ดูไพ่สิเธอ Queen of Pentacles Queen of Cups The Sun จะมีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว คุณผู้ฟังอะเป็นอะไรที่ The best ของเขาจริงๆเลย ตอนนี้คนที่คุณดิวอยู่ไม่ว่าจะกรณีสามีภรรยากิ๊กแฟน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ เอาเป็นว่าทุกคนมองคุณคือสวยมีตังจะอยู่ลำพังไปทำไมนะ อยู่กับเราดีกว่าไหม เดี๋ยวเราช่วยใช้ตังนะ ไม่ใช่ <laughs> คุณผู้ฟังบอกถ้าแบบนี้นางฟ้าดีดออกไปไกลๆ ไม่อยากได้ มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เขามองคุณเป็น The Sun เป็นแสงสว่างนำทาง เป็น passion เป็น connection ที่ดี แล้วก็เป็น inspiration ที่ดี และที่สำคัญคุณน่ะ ไม่เป็นภาระให้เขาเลย คุณน่ะ โอ้โห ดูแบบว่าเปล่งออร่าความเป็น queen น่ะ queen สอง queen น่ะ แล้ว judgment ออกมา ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณนะ ไม่มีอะไรที่แบบว่ามีความสุขเท่ากับดิวกับคุณอยู่แล้ว คุณกับเขาอาจจะเกิดในราศีมังกร ราศีธนู ราศีตุล ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุไฟ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมมาเลยนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณนะ คุณคือ The Sun คุณคือผู้หญิงสวยมีตัง คุณคือคนสวย คุณคือคนเก่ง คุณเก่งขนาดนี้แล้วเขาจะยังไงอะ แถมคุณยังมีพลังงานของความสุข ความน่ารัก ความใจดี เขาตัดสินใจแล้วอะ เรื่องอะไรอะ ในเมื่อเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เรื่องอะไรจะปล่อยคนดีแบบนี้ออกไปจากชีวิต สิ่งที่เขามองนะคะ เขาจะทำตัวอย่างไรให้เท่าเทียมคู่ควรแล้วก็ยืนข้างคุณอย่างสง่างาม นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ คุณเลอค่าสง่างามทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อคุณบ้างแล้วประมาณว่าฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วไม่แคล้วอะไรก็ไม่รู้ของพี่ป้างอะไปหาฟังเอาเด้อ เขามองว่าเขาต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้อยู่เคียงข้างคุณอย่างมีศักดิ์ศรีและสง่างาม แล้วก็คุณนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนฟ้าประทานเหมือนพรจากฟ้าที่ทำให้เขาได้เจอ คุณคือคนที่เขาอยากตื่นมาและมีชีวิตคู่ด้วย คุณคือคนที่เขาอยากดูแลชิดใกล้ คุณคือคนที่เขาอยากร่วมเรียงเคียงครอบครัว อยากมีคุณอยู่ในชีวิตดูสิมีไพ่ Judgment ออกมา เขาอยากมีลูก อยากแต่งงาน อยากแบบว่า อืม เป็นคู่เคียงเรียงแบบว่าคู่สร้างคู่สมไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร สิ่งที่เขามองคุณก็คือสวยมีตังอยู่ลำพังไม่ดีนะจ๊ะ ขออยู่ด้วยคนได้ไหมค่ะ คุณคือ The Sun คุณคือคนมีตัง คนเก่งเรื่องการงานและที่สำคัญคุณคือคนที่เขาอยากให้เป็นว่าที่แม่ของลูกพ่อของลูกหรือคนที่จะนำพาให้เขาเติบโตต่อไปนะคะ พลังงานห้าใบแรกนี่แบบว่าฟูมากใจฟูเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขเก้า The Sun นางฟ้าให้เลขเก้านะ เลขหนึ่ง เลขเก้า แล้วก็เลขสี่ เลขแปด เลขสิบสองนะคะ แล้วก็เลขสิบนะคะ ตัวคุณกับเขาอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ วันอาทิตย์ The Sun ฟู่ฟ้า หรูหรา หมาเห่า เสาไฟหักเลย คุณเป็นคนที่แบบว่าดูสวย ดูแพง ดูจิตใจดี แล้วก็ดูทรงพลัง ดูลึกลับ ดูทรงคุณค่า น่าที่จะแบบว่ารวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัว นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ไม่มีวันหรอก มี The Sun ไว้เป็นประดับบารมีแล้วไม่มีวันที่เขาจะปล่อยคุณไปนะคะ คุณเลอค่ามากๆในชีวิตเขาตอนนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะดีลความสัมพันธ์กันมาหนึ่งปีไปจนถึงสิบสองปีรู้จักกันหนึ่งเดือนไปจนถึงสิบสองเดือนนะคะ นี่คือพลังงานห้าใบแรกนะคะ ความเป็น The Fool ของคุณน่ะ ต่อให้คุณจะสวยเลอค่า luxury premium ขนาดไหน แต่ความน่ารักความสดใสของคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึก ฮ่า มีความสุขจังเลยที่แบบว่าอยู่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ คุณเป็นพลังงานของความสุข ความเป็นเด็ก แล้วก็พลังงานของความที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าปล่อยวางชื่นใจอุ่นใจ คุณเหมือน The Sun คุณเป็นเหมือนบ้านที่เขามาเจอมาหาทีไร เขาก็ happy ดีดา คุณกับเขาอาจจะเกิดปีมะเมียนะคะ มีปีมะเมีย ปีจอ ปีขาน ปีหนู ปีไก่ ปีม้า แล้วก็ปีงูได้นะคะ ห้าใบแรกคือดีมากๆเลยเธอ จบที่ห้าใบได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเป็นช่องนี้ต้องอ่านต่อค่ะ ไปต่อค่ะ ขอพลังงานอีกห้าใบนะคะ ตอนนี้ดูซิดูซิไพ่อยากบอกอะไร เขามองคุณยังไง มองเก่งจังเลย มองแล้วมองเล่า มองแบบเดียวไม่ได้ เขาต้องพยายาม เขามองว่าเขาต้องพยายามให้อยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณอย่างสง่างามแล้วก็สมศักดิ์ศรีนะคะ ถ้าหากเธอคิดว่าฉันนั้นไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ไม่ได้ ยังไงเขาก็จะอยู่ เขาจะตื้อนะคะ มาค่ะ ไปต่อพลังงาน ห้า ใบต่อไปนะคะ ดูซิเขามองคุณยังไง คุณคือความสุข King of Wands คุณคือความสุขและคุณคือ คุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลดีลความสัมพันธ์มี The World World Wide Web คุณกับเขาอาจจะรู้จักผ่านทางโซเชียลก่อนที่จะมาเป็นแฟนกันคบคุณ คบกัน คุณกับเขาอาจจะโดนนำพาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลกงล้อของโชคชะตากงล้อของพรหมลิขิตกงล้อของความรักที่ทำให้เขาได้แบบว่าจับพลัดจับผลูมาเจอคุณ แล้วคุณก็คือเป็นความสุขทางโซเชียลที่เขาส่อง ส่องเสร็จแล้วเขารู้สึกว่าโอ๊ยคนนี้แหละใช่คนนี้แหละโอ้ตื่นมาอยากส่องอยากซอมเบิ่งตลอดเลย คุณคือคนที่เขามองว่าเขาจะพยายามสู้ต่อให้จะแบบว่า แร้นแค้นขาดแคลนยากจนกว่าคุณเขาจะสู้เขาจะขยันเขาจะมุ่งมั่นแล้วก็เขาจะกลายเป็นเด็กถือไม้ในวันนั้นกลายมาเป็นคิงถือไม้ในวันนี้เขาจะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขบ้างเพราะว่าการที่เขาได้อยู่ในชีวิตคุณนั้นคุณช่างทำให้เขามีความสุขซะเหลือเกินคุณกับเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนทางไกลคุณกับเขาอาจจะเป็นคนแบบกรุงเทพเชียงใหม่เวียงจันทร์อุดรขอนแก่นหรือไม่ก็เป็นต่างประเทศไปเลยหรืออาจจะเป็นคนละศาสนาได้แต่เขาไม่ย่อท้อค่ะสิ่งไหนที่มันเปลี่ยนแล้วทำให้คุณมีความสุขและเขามีความสุขเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวตนเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างเพื่อคุณแล้วก็จับมือไปกับคุณเขานะคะมองว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่มีคนเป็นพันล้านคนทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลถึงส่งให้เขามารักคุณได้ขนาดนี้คนคนนี้นะคะ ทุกวินาทีตั้งแต่รู้จักคุณตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขามองว่าคุณคือ Three of Pentacles คือสาม อ่า Three of Cups คุณคือความสุขที่เขาอยากจะพิชิตหัวใจแล้วก็อยากจะนำพาคุณไปเจอคนรอบข้างคนในครอบครัวและที่สำคัญเขาอยากบอกว่าทุกๆที่ทุกๆก้าวที่เขาวางแผนอนาคตไว้ เขามองว่าจะต้องมีคุณแน่นอนเคียงคู่ไปกับเขานะคะ The World The Sun คุณผู้ฟังคือ The Best มาก คุณผู้ฟังอาจจะมีหลายคนที่มาชื่นชมชื่นชอบ แต่คนที่ดิวกับคุณอยู่ตอนนี้ คนนี้คนเดียวที่พิเศษสุดเขามองว่าคุณคือความงดงามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาให้และต้องเป็นเขาเท่านั้นถึงจะคู่ควรกับคุณนะคะ และที่สำคัญเขาจะไม่มีวันปล่อยให้ใครมาแย่งคุณไปจากเขาแน่นอนดูสิ Seven of Swords เลขเจ็ด คุณกับเขาอาจจะเกิดธาตุน้ำ ธาตุน้ำมาแล้ว มีนกรกฎพิจิกนะคะ เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้าราศีกัน เขาอาจจะเกิดเดือนกรกฎาเดือนมีนา เดือนกันยาได้ เขาอยากบอกว่าเรารู้ว่าเธอสวยฮอต สวยรวย สวยปัง สวยเป๊ะ สวยเซ็กซี่ แต่เขาจะไม่ยอมค่ะ เขาจะไม่ย่อท้อต่อให้เขารู้สึกว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ต่ำต้อยด้อยค่าหน้าที่การงานไม่อู้ฟู่ อ้าฟ้าเหมือนคุณผู้ฟัง แต่เขาจะพยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้เป็นคิง เพื่อที่จะได้เป็น soulmate twin flame คู่แท้คู่ชีวิตคู่ที่ยืนอยู่กับคุณอย่างสง่างาม คุณไม่ต้องห่วงเลย วันนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะต้องทำต้องไขว้ต้องไฟเพื่อให้มีคุณ เอฟ ซี ของนางฟ้าอยู่ในชีวิตเขาให้ได้นะคะ คุณเป็นนะคะ passion ในการทำให้เขาเติบโตตอนนี้ ในหัวเขาคิดแล้วทำยังไงดีจะหาเงินด้วยวิธีไหนดีจะสร้างอนาคตรากฐานด้วยวิธีไหนดีเพื่อจะได้บอกว่าอพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณ ตอนนี้มันมี World Wide Web ไพ่ The World ออกมาเขาอยากเดินทางมาเจอคุณมากๆ เขาอยากแบบว่ามาอยู่กับคุณ เขาอยากแบบว่านะ ขายบ้านที่นู่นเลยไหมที่นี่เลยไหมเพื่อที่จะได้มาอยู่กับคุณสองต่อสองแบบครอบครัวเพราะว่าไพ่ Judgment ออกมาว่าเขาจะเอาคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นการอ่านไพ่ที่ The Fool มาก ใจฟูไปด้วยกับคุณผู้ฟังไปต่อค่ะ กับพลังงาน ห้า ใบดูซินะตอนนี้นอกจากเขามองคุณเป็นว่าที่ป๊าป๊าหม่าม้าของลูกเขาว่าที่คู่สร้างคู่สมของเขาว่าที่คนที่เขาจะแบบว่าร่วมเรียงเคียงคู่เป็นเนื้อคู่ตุนาหงันแล้วเขามองคุณยังไงอีกดูซิดูซิคนคนนี้รักคุณมากๆนะคะธาตุน้ำดินลมไฟออกมาครบเลยรักคุณมากๆแล้วก็จะพยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อไม่ให้ปล่อยคุณไปเพื่อไม่ให้คุณทิ้งเขาไป ดูสิคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังอ่ะสวยรวยปังจริง คุณผู้ฟังนะคะ อาจจะมีหน้าที่การงานการเงินมีธุรกิจที่มั่นคงเขานะคะทำใจไม่ได้เลย ถ้าจะต้องเสียคุณไปให้ใครต่อใคร เขาทำใจไม่ได้กับความร่ำรวยความแบบว่าเติบโตก้าวหน้าของคุณ แต่เขาจะสู้ เขาจะขยันเพราะอะไร เพราะถ้าหากว่าเขาไม่สู้ไม่ขยันไม่ทำให้แบบว่าเคียงคู่อยู่กับคุณอย่างมีสง่าสมศักดิ์ศรีนะ เขาจะต้องเจ็บปวดแน่นอน เพราะว่ามีคนรอสวบ รอเสียบ รอที่จะแบบว่าจีบคุณเยอะมาก ตอนนั้นสิ่ง ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ จะต้องไม่แขวนตัวเองไว้กับความแบบว่าด้อยค่าตัวเอง เขาจะต้องแบบออกจาก comfort zone เพื่อที่จะแบบไปเติบโต ความเป็น Queen กับ Nine of Pentacles ของคุณผู้ฟังอะดูสิ คุณผู้ฟังอะเป็นอะไรที่แบบพุ่งพุ่งพุ่งทะยานไปข้างหน้า อนาคตของคุณผู้ฟังมันงดงาม เขามองเขารู้ แล้วเขารู้ว่ามีคนที่จะมาหยิบยื่นยัดเยียดสิ่งดีๆให้คุณเสมอ แต่เขาไม่ยอมค่ะ เขาก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเป็นคนหยิบยื่นยัดเยียดความสุขความเสน่หาความเร้าใจเร้าอารมณ์ให้คุณ และเขาอยากบอกว่าทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามนะ เขาก็พยายาม แต่ยิ่งแข่งมันจะยิ่งแพ้แบบนั้นเหรอ ไม่ได้นะ ยิ่งแข่งมันต้องยิ่งชนะสิ ตอนนี้นะคะ ใจเขาลึกๆเขาก็กลัว เขาก็เคยอยากจะถอดใจ ที่แบบรู้สึกว่าคุณน่ะสวย คุณรวย คุณหล่อ คุณเป๊ะปังกะละมังถังหม้อ รู้สึกต่ำต้อยไม่คู่ควร การศึกษาก็น้อย เงินก็น้อย อะไรก็น้อย แต่ใจพี่ใหญ่ๆนะหนู ตอนนี้สิ่งที่เขามีนะคะ เขาอยากจะบอกว่าหัวใจเขาความรักที่มีให้คุณมันยิ่งใหญ่มากนะ ความรักของเขาจะพิชิตคุณให้ได้ และจะทำให้คุณรู้ว่าเขาก็ไม่ธรรมดา เขาก็เป็นคนที่สามารถที่จะเคียงข้างคุณไปได้นะคะ พลังงานไพ่คือสิ่งที่เขามองคุณตอนนี้คือเขาพยายามที่จะใช้กฎแรงดึงดูด manifest หากมันว่าไกลกันเขาจะแบบว่ารักกูหลงกู ให้คุณผู้ฟังประมาณว่าแบบให้เธอรักหัวปักหัวปั๊ม ให้เธอหลงในคำทุกคำพูดจา นะโมพุทธา เขาอยากมีสาริกาลิ้นทอง อยากมีแบบว่าณหน้าทอง อยากมีสิ่งดีๆเพื่อให้คุณหลงเขารักเขาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปอยู่กับใครไปคบกับใครไปให้ไปให้โอกาสใครไปหว่านเสน่ห์ใส่ใครเพราะเขาทำใจไม่ได้ เขาปวดใจเจ็บใจ ออกมาอีกก็คือราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีมังกร ราศีกันนะคะ ต่อให้ เขามองว่าต่อให้คุณน่ะจะตั้งดาบหรือว่าแบบจะสร้างกำแพงไม่ให้ใครเข้ามาบุคคลอื่นก็พยายามที่จะแบบว่านะเบียดตัวเองเข้ามาในชีวิตคุณผู้ฟังอยู่เสมอๆ คุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ต่อให้คุณผู้ฟังมีแฟนแล้วก็ยังอยากมีคนมาจีบมี take action อยากมายื่นหยิบยื่นชวนไปทำนู่นนี่นั่นอยู่เสมอๆ เขาบอกเลยว่าเขาหวง หวงแต่ไม่แสดงออก เจ็บแต่ไม่แสดงออก เขาไม่ชอบให้คุณไปไหนกับใคร เขาไม่ชอบให้คุณแบบว่าดีลความสัมพันธ์กับใคร พูดคุยกับใคร อยู่ใกล้ใคร แต่เขาจะทำไงได้ เพราะว่าคุณเป็นควีนน่ะ คุณเป็นอะไรที่แบบคุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์น่ะ เขารู้ว่าใจคุณน่ะมันหนักแน่น คุณไม่ได้เจ้าชู้ ไม่ได้แบบว่าจะโปรยเสน่ห์ แต่บุคคลรอบข้างคุณน่ะ ทำไมถึงไม่จัดใจไม่หักห้ามใจจากคุณสักที นี่คือสิ่งที่เขามองแล้วก็สิ่งที่เขาคิด เขาอยากจะหยุมหัวทุกคนที่อยากจะมาจีบคุณ อยากที่จะมาได้คุณ อยากที่จะแข่งแบบกับความรักที่เขามีให้คุณผู้ฟังนะคะ ประมาณนั้นนะคะ สิบห้าใบออกมาก็จุกๆแล้วอ่ะ ขออีก ขอพลังงานอีกห้าใบนะคะ ดูซิ ดูซินะ ตอนนี้จุดนี้เขามองคุณยังไง ขอสับไพ่สักครู่เด้อ ทำไมคุณผู้ฟังถึงได้แบบว่าเปิดไพ่ออกมาได้แบบว่าเลอค่ามากอะ คุณผู้ฟังของนางฟ้าเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เป็นคนที่แบบมีกฎแรงดึงดูด คุณผู้ฟังเป็นคนที่มีเซนส์ดี มีบารมีดี มีออร่าดี แล้วคุณผู้ฟังสามารถที่จะ manifest คนดีๆเข้ามา หรือหากแม้นว่าใครที่แบบทำไม่ดีกับคุณ พูดจาไม่ดีกับคุณนะ คุณผู้ฟังจะ manifest ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ แล้วก็จะผลักดันผลักไสผู้คนเหล่านั้นออกไป ชีวิตคุณผู้ฟังก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเสมอๆนะคะ สิ่งที่เขามองคุณคือทำไมชีวิตคุณถึงมีแต่คนดีๆเข้ามานะ ทำไมชีวิตคุณถึงแบบว่า เออ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา หรือเป็นเพราะว่าเขามาช่วยหนุนหนุนนำหนุนบุญบารมีให้คุณด้วยหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขามองคุณผู้ฟังนะคะ ดูซิ ดูซิ ขอพลังงานอีกห้าใบนะคะ คุณผู้ฟังบอกดีจังเลย หายไปหนึ่งวันกลับมาอ่านไพ่แบบว่าฟินจังเลย เนี่ยเขามองคุณเป็นครอบครัว เขามองว่าเขาทำใจไม่ได้หากแม้นว่าคุณจะไปแบบว่าให้ใครเข้ามาจี้จะจอแจมาวุ่นวายขายปลาช่อน เขาอยากจะรวบรัด อยากจะจดทะเบียน อยากจะแต่งงาน อยากจะให้คุณเป็นของเขาคนเดียวนะคะ เขาจะสู้ เขาจะฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อให้ได้พิชิตใจคุณ ครอบครัวคุณ คุณพ่อคุณแม่คุณ ถ้าต้องเข้าถึง ถ้าต้องทำยังไง เขาจะทำเต็มที่ ตอนนี้เขาพยายามแอบมองแอบส่องคนที่มาแบบว่าซอมเบิ่งมาสลอแสแลในชีวิตคุณน่ะ เขาอยากจะกำจัด ตอนนี้คนคนนี้นะคะ อารมณ์หึงด้วย หวงด้วย รักมากด้วย แล้วก็พยายามด้วยมาเต็มเลย เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะ passion ที่เขามีกับคุณน่ะมันเยอะมากเลย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนเดียวที่เอาดึงพลังงานความขี้เกียจของเขาออกมา ทำให้เขาอยากจะเติบโต จากที่เป็นพนักงานประจำก็ทำให้เขาอยากจะมีธุรกิจเล็กๆ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ มีเงินเท่านี้ก็อยากจะมีมากไปอีกเพื่อที่อะไร เพื่อที่จะได้อยู่อย่างสมสง่าสมศักดิ์ศรีในชีวิตคุณนะคะ เพราะว่าคุณผู้ฟังคือ The Sun Nine of Pentacles แล้วเป็นอะไรที่แบบเป็น Queen of Cup ด้วย The Best มาก หากแม้ว่าเขาต้องเสียใครไปบนโลกเนี้ย ได้ไม่เป็นไรปล่อยวางตัดใจ แต่ทำใจไม่ได้ถ้าจะต้องเสียคุณผู้ฟังของนางฟ้าไป เพราะฉะนั้น ห้าดาบออกมาคือเราต้องสู้อะ สู้เพื่อให้มีเธออยู่ในชีวิตและอยู่ในชีวิตเธอตลอดไปนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิ ดูซิ คนคนนี้เอาจริงนะ ใครล่ะที่คุณผู้ฟังดิวอยู่นะตอนนี้หนึ่งเดียวในหัวใจอ่ะ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณและเขาจะยืนหยัดเคียงข้างอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ เพราะว่าไพ่ Judgment กับไพ่ครอบครัวออกมา ไปค่ะ ต่อไปขอพลังงานห้าใบต่อไปนะคะ หากแม้นว่าเขาเป็นคนทางไกลนะ เขาก็เตรียมแล้วล่ะ เตรียมที่จะแบบว่าอพยพถิ่นฐานมาแบบว่ามั่นหมายสู่ขอ แล้วก็มาซื้อบ้าน แล้วก็โยกย้ายมาอยู่กับคุณผู้ฟังก็เป็นไปได้นะคะ มาค่ะ ขอพลังงานห้าใบต่อไปนะคะ ดูซิตอนนี้เขามองคุณยังไง โอ้โห The Emperor ป๋าสปอร์ตใจดี เขามองว่าหนูจ๊ะไกลกันแค่ไหนอะ ถึงตอนนี้ป๋าอาจจะไม่มีเท่าหนูหรอก แต่ป๋าก็จะพยายาม ป๋าสปอร์ตใจดี ราศีเมษ ราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีตุล ราศีกัน เมษมีนพฤษภตุลกันนะคะ อาจจะเป็นวันเดือนปีที่คุณกับเขาได้รู้จักกันเจอกัน หรือวันเดือนปีเกิดเลขสี่ เลขสาม สิบสี่ สิบสาม สิบห้า สิบเอ็ด สิบเก้า เลขเหล่านี้คือเลขที่อยู่ในใจคุณ แล้วก็มี สิบแปด ด้วย สิบเจ็ด ด้วย เขาอยากจะบอกว่าต่อให้ณตอนนี้ทุกคนจะมองว่าเขาโอเคดีแล้วพอแล้วนู่นนี่นั่น สำหรับเขากับคุณเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอ เท่าไหร่ก็ให้ไม่พอ คือเขาอยากดูดีกว่าเดิม หากแม้นว่าเขานะคะเคยแบบว่า อืม ก็หล่ออยู่แล้ว นั่นอยู่แล้ว ฟิตอยู่แล้ว แต่เมื่อเจอคุณน่ะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่พออ่ะ ต้องทำให้มันดีอีก รวยก็รวยยังไม่พอ ต้องรวยกว่านี้อีก เพราะว่าคุณน่ะช่างเลอค่า ลักชัวรี่ คุณเปรียบเสมือนนางในฝันนางฟ้าในชีวิตเขาที่เขาจะพยายามแล้วก็พยายามเท่านั้น ศัพท์ภาษาไทยในพจนานุกรมตอนนี้ในหัวเขามีแต่คือต้องสู้เพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิต ต้องพยายามเพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ นี่คือสู้ๆกับพยายามเท่านั้นคนคนนี้คิดนะคะ ภายใต้ความเป็นป๋าสปอร์ตใจดีของเขา ภายใต้ผู้คนที่มารุมล้อมคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ธรรมดา ก็มีบารมีมากด้วยบารมีหน้าตาดีที่สำคัญก็อาจจะแบบเป็นสายแบบว่าสายเปย์แนวป๋าด้วย แต่สิ่งที่เขาเปย์เขารู้สึกว่าให้คุณเท่าไหร่ก็ไม่พอ ให้แล้วก็อยากให้อีก ทั้งนั้นที่คุณก็มีอยู่แล้ว แต่เขาก็อยากเปย์คุณอยากเอาใจคุณ หากแม้ว่าเขาไม่ได้รวยเท่าคุณนะ เขาก็อยากจะเปย์ความสุข ยัดเยียดความโรแมนติกให้คุณคนคนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายราศีเมษเป็นคนที่แบบอาจจะดูเจ้าชู้ อาจจะบริหารเสน่ห์เก่งนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วเวลารักใครอะรักจริงแล้วก็รักคงมั่นแล้วก็เลิกรักยาก นี่คือคนเกิดราศีเมษกำลังอยากจะบอกว่ารักคุณจริงๆนะ คุณอาจจะเกิดธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟได้นะคะ พลังงานของความเป็นผู้มากด้วยบุญบารมีตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ แล้วก็เขาตัดสินแล้วว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเขาตอนนี้มันไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เขากังวลคือเขาจะต้องกำจัดมดปลวกที่มาวุ่นวายขายปลาช่อนมาจีบมามาพยายามที่จะเป็นคู่แข่งเขาระหว่างความรักของคุณกับเขานะคะ สิ่งที่เขามองคุณก็คือแบบว่าอื้อหือเหมือนเพชรเม็ดเป้งเลยอะ เพชรเม็ดเป้งที่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาให้เขาแล้วเขาก็อ้าแขนรับแบบจุกๆอะอะไรอย่างเงี้ย แต่คนอื่นก็พยายามที่จะมาแย่งมายื้อมาซื้อมาแบบว่าอยากได้มากระชากมาอยากจะขโมยแก้วตาดวงใจมาขโมยเพชรไปจากเขานะคะ ต่อไปนางฟ้าขอใช้การ์ดนะคะ ดูซิดูซิต่อไปดูซิเขามองคุณผู้ฟังของนางฟ้ายังไงอีกนะทำไมเขาถึงได้รักคุณขนาดนี้นะ หากแม้นว่าเขานะคะเป็นคนที่นางฟ้าบอกไปสไตล์คนใจดีหน้าตาดีที่สำคัญเป็นคนโรแมนติก so sweet ขี้หึงขี้หวงแล้วตอนนี้ดูซิเขามองคุณยังไงอีกนะ เขาบอกว่า คนคนนี้อาจจะมีเลขสิบเก้าเลขห้าเลขยี่สิบสองเลขแปดเลขหกเขาบอกว่าที่ผ่านมาในอดีตนะคะไม่ว่าคุณจะดิวความสัมพันธ์กับใครมาถ้าหากว่าคุณไม่ตัดใจไม่จบไม่ไม่เลิกยุ่งกับพวกที่มาวุ่นวายขายปลาช่อนพวกแฟนเก่าใดๆก็แล้วแต่ได้โปรดแล้วจะเอาเขาไปไว้ที่ไหนเขาอยากให้คุณตัดใจตัดจบจากพวกคนในอดีตซะให้สิ้นซากเขารู้ว่าคุณน่ะอาจจะยังคิดถึงยังกังวลยังเป็นห่วงยังเสน่หาอยู่แต่เขาไม่ชอบค่ะเขาบอกว่าช่วยตัดตัดไปได้ไหมอ่ะไม่งั้นมันไม่จบนะจ๊ะที่รักและเขาอยากบอกว่าให้เวลาคุณตัดสินใจ หากแม้ว่าคุณยังลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้เขาให้เวลาคุณตัดสินใจแต่ภายใต้การตัดสินใจนั้นก็จงเป็นเขาเลือกเขาแล้วก็ให้เขามาแทนที่แล้วก็อยู่กับคุณเสมอตลอดไปนะคะเลขสิบเก้าเลขห้าเลขแปดเลขยี่สิบสองเลขหกนะคะ <coughs> ออกมาชัดคนนี้อาจจะเกิดปีเถาะได้ด้วยนะคะ เขาอยากบอกว่าช่วยลืมเรื่องราวในอดีตเก่าๆไปได้ไหมเรื่องในอดีตอย่าไปสนใจโฟกัสที่ปัจจุบันนะอนาคตนะจ๊ะที่รักเรากับเธอจะสร้างอนาคตแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีไปด้วยกันนะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขามองคุณตอนนี้เขาบอกว่าคุณผู้ฟังน่ารักมากๆคุณผู้ฟังน่ารักจังเลยยิ้มหวานอยากจะจีบอยากจะเป็นแฟนแขนเป็นฟอได้ไหมเขาอยากบอกว่าทุกวันเนี้ยนะเข้าโซเชียลนะปกติเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลแหละแต่เมื่อไหร่ที่เขาเข้าโซเชียลนะคุณคนแรกเลยที่เขาตามสืบตามส่องแล้วก็ตามสวบพวกที่มายุ่งมาจีบมากดหัวใจกดไลค์อะไรให้คุณด้วยนะคะ เลขสามเลขเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ห้าสิบเอ็ดสี่สิบสองเลขเก้านะคะ เขาบอกว่าอย่ามองเราแบบนั้นเราไม่ได้หื่นขนาดนั้นหมายความว่าที่เขาแอบมองแอบส่องแอบสืบแอบแบบว่านะคอยแบบว่าซำเบิ่งคุณทางโซเชียลอ่ะเขาไม่ได้แบบว่าคิดร้ายกับคุณหรือคิดไม่ดีกับคุณนะเขาแค่อยากจะปกป้องเป็นองครักษ์พิทักษ์หัวใจให้คุณผู้ฟังนะคะเขาอยากบอกว่าเขาเขินมากๆนะเวลาที่คุณผู้ฟังมองว่าเขาทะลึ่งตึงตังแซวนู่นนี่นั่นใช่ก็คุณผู้ฟังเซ็กซี่น่ารักและที่สำคัญเขาอะตัดใจหักห้ามใจที่จะส่องคุณไม่ได้เลยนะคะคนคนนี้นะคะรักคุณมากหวงคุณมากและที่สำคัญสิ่งที่เขามองคือคุณจะต้องเป็นคนคนเดียวที่แบบว่าอยู่ในเงื้อมมืออุ้งมืออ้อมกอดของเขาตลอดไปเพราะว่าคุณผู้ฟังน่ารักเซ็กซี่มีเสน่ห์มีเสน่ห์เลอค่ายั่วยวนน่าฟัดน่าขย้ำมากๆนะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณผู้ฟังนะคะ ขออีกสองใบนะใบสุดท้ายดูซิดูซิหยิบสองใบไปเลยเขามองคุณยังไงตอนนี้ เขาบอกว่า มาอีกแล้วเลขสองเลขสี่ห้าศูนย์สามสามห้าห้าเก้าหกศูนย์สามสองหนึ่งเขาบอกว่าความเซ็กซี่น่ารักยั่วยวนของคุณผู้ฟังอ่ะมันทำให้เขาคลั่งไคล้ใจละลายหักห้ามใจไม่ได้เลยต่อให้จะรู้จักกันมาเนิ่นนานแค่ไหนเจอกันเมื่อไหร่คุณก็ยังน่าฟัดน่ารักนุ่มนิ่ม นุ่มนวลละมุนเขานะคะเสพติดการสิงร่างคุณเขาเสพติดทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณเขาเสพติดที่จะบอกว่าได้อยู่ใกล้ๆคุณอาจจะเป็นคนที่ตัวหอมกลิ่นตัวหอมแล้วเขาก็จำกลิ่นคุณได้เขาเสพติดทุกสิ่งอย่างที่ทำกับคุณนะคะแล้วเขาอยากบอกว่าขอเป็น เอฟ ซี ตัวยงของคุณไปตลอดชีวิตเลยได้ไหมก็คือเป็น เอฟ ซี ในดวงใจเป็น เอฟ ซี แบบพรีเมียม เอฟ ซี แบบว่านะพิเศษที่สุดพิเศษใส่ไข่คนเดียวได้ไหมเขาบอกว่าคุณผู้ฟังอ่ะสวยกว่าใครตั้งแต่เขามีแฟนหรือเขาเจอใครเขาจีบใครมาคุณผู้ฟังอ่ะน่ารักเซ็กซี่หล่อละมุนหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ the best ที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมานะคะแล้วเขาบอกว่าคุณผู้ฟังอ่ะรู้ตัวไหมว่าสวยไม่ไหวน่ารักไม่ไหวนะคะ เขาจะยอมเขาจะยอมเป็นทาสรักแล้วก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของคุณตลอดชีวิตตลอดไปนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่ง เขาอยากบอกว่า คุณผู้ฟังอาจจะไม่รู้เขาอาจจะไม่เล่นโซเชียลใน Facebook เขาอาจจะไม่มีพ่งมีเพื่อนแต่ทุกครั้งที่เขาอะเข้าไปในโซเชียลเขาแอบส่องคุณคนเดียวนะเพราะคุณคือแฟนคือคนรักคุณคือคนที่เขาแบบว่าเลือกแล้วว่าจะบอกว่ายัดเยียดความเป็นสามียัดเยียดความเป็นภรรยายัดเยียดความโรแมนติกให้คุณเขาหยุดส่องคุณไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ส่องคุณเขาก็ไม่อยากเล่นอะโซเชียลซื้อโทรศัพท์มาแพงๆเนี่ยซื้อมาเพื่อส่องคุณคนเดียวเท่านั้นเลยนะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณแล้วก็อยากจะบอกคุณนะคะเขาบอกว่า บางวันนะคะเขาส่องคุณน่ะจนตาจะเป็นกุ้งยิงอยู่แล้วอะ หรือว่าคุณผู้ฟังอาจจะชอบแบบว่าโพสต์รูปเซ็กซี่น่ารักน่าขยี้น่าขย้ำหรือเปล่า แต่เขาอยากบอกว่าคุณผู้ฟังอะเซ็กซี่นุ่มนวลน่ารักตัวหอมกลิ่นกายของคุณผู้ฟังเนี่ยเขายังจดจำตราตรึงฝังใจและที่สำคัญไม่มีใครที่จะมาทำให้เขาหวั่นไหวใจระทวย หวั่นไหวใจฟู หวั่นไหวใจตั้งดึงดังใจเต้นดึงดังได้เท่าคุณผู้ฟังของนางฟ้าแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณคือหวงแหนเก่งฉลาด แล้วก็เลอค่า luxury พร้อมที่จะเป็นว่าที่ภรรยาสามี แล้วก็เขามองว่าคุณคือคนที่เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ใครมายุ่งมาวุ่นวายขายปลาช่อน และจะไม่ยอมเสียคุณไป นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ คุณคือคนเดียวที่เขารักเสน่หาคุณเป็นสุดที่รักที่ยืนหนึ่งในหัวใจจากวันแรกที่เข้ามาจนถึงวันนี้คุณก็คือ number one เสมอในใจเขานะคะ นี่คือพลังงานน่ารักวันนี้ไพ่ออกมาน่ารักการ์ดออกมาน่ารักมาก happy happy นางฟ้า ไปทำงานต่อก่อนนะ รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ